สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้กับอัปเดต Mod วี เอส Shaggy ผมนะ อัปเดตมานี่มีคำว่า Shaggy แล้วนะ ตอนแรกจำได้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยตรงนี้ เขาเปลี่ยนมีคำว่า Shaggy ขึ้นมาแล้วผมนะ แล้วก็อัปเดตเพลงใหม่ แล้วก็เนื้อเรื่องใหม่ผมนะ ได้ข่าวว่ายากกว่าเดิมอีก รอบที่แล้วเจอเข้าไปหกปุ่มจะตาย รอบนี้จะเจออีกเท่าไหร่ โอ้ย ผมนี่ไปเปิดตัวช่วยแต่แรกเลยได้ไหมเนี่ยมันใส่ <laughs> ไหนมันเป็นยังไง อ๋อ มันมี Final นี่ แต่ตอนแรกมีแค่สามเพลงนี้ก่อนนะ โอเค มี Easy อะ Canon เลยอะ อืม หึ เขาบอกว่าเพลงแรกมี Copyright เขาบอก โอ้ โอเค เฮ้ย เจ้าของดีนะนี่ เขาทำบอกด้วยว่า เออ มี Copyright แล้วก็สามารถกด P เพื่อเปลี่ยนเป็น dumb cover ได้ โอเค เยี่ยม แต่ว่า week สอง Easy Canon มันมี Easy ใช่ไหม ตอนแรกมันมีแค่ความยากเดียว รอบนี้มี Easy ให้ด้วย เออ งั้นอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ <laughs> นะ มาแต่เราลอง Canon กันก่อน แล้วพอไม่ไหวแล้วค่อยกลับมาลอง Easy ผมนะ step เดิม มา เฮ้อนายไม่เห็นสกูปอยู่แถวนี้เลยเหรอ บีบเบิบ โอ้ gosh ฉัน เออไม่ใช่แบบนั้น เออ ฉันก็ไม่ได้เจอเขาเหมือนกัน เขาน่าจะยังกลัวอยู่แน่นอนเลย บีบบ๊อบ เฮ้อร้องเพลงอีกแล้วเหรอ เรื่องอะไรไหม บางทีถ้าเกิดร้องเพลงที่สกูปี้ดูชอบก็อาจจะทำให้เขาได้ยินแล้วก็หันมาหาเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถได้ยินเรานะ เอาละงั้นเราก็ลองกันเลยไหม โอเค อืม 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 ตุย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 เพลงอะไรปะเนี่ย ไม่ได้เป็นหนึ่งในเพลงของเรื่องมันมั้งไทยดาว แต่เพลงนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เนี่ยคือถ้ามีแค่สี่ปุ่มธรรมดามันไม่ได้ขนาดนั้นไปดูพอไหว อืม ตืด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  อืม โอเค เพลงแรกพอได้ผมเนี่ย เพลงต่อไปเป็นไง <laughs> เป็นไร สกูบี้เป็นเพื่อนสนิทของฉันเข้าใจไหม เราอยู่ด้วยกันมานานตั้งเจ็ดสิบกว่าปีมึงอยู่มาได้ยังไงวะเนี่ย ไม่แก่ตายกันวะเหรอ ฉันน่ะหยุดอายุตัวเองตอนที่ฉันอายุสิบเจ็ด หยุดได้ยังไง ฉันไม่ได้ให้พลังนี้แก่เพื่อนคนอื่นก็เพราะว่ามันจะเป็นเห็นแก่ตัวเกินไปฉันอยากให้เพื่อนของฉันได้พักผ่อนหรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าอุ๊ยสกูบี้เนี่ยเขาอะดื้อเขาอยากจะอยู่กับฉันอืมฉันก็มีทางเลือกต้องให้พลังให้เขาได้อยู่ข้างฉันไปตลอดกาลนานเทิน ตอนนี้เขาเป็นคนเดียวที่ฉันเหลืออยู่ มันไปหาพลังอมตะได้ด้วยเหรอเนี่ยมันมีกี่พลังวะเนี่ย Shaggy ฮะ เออก็มาทำเสียงเพิ่มกันดีกว่า อืมโอ้ โอ้ยมาแล้วผมนะ หกปุ่มกลับมาแล้ว no รอบที่แล้วยังคล่องอยู่ไหม อืมจะพยายาม เพลงคล้ายๆกับรอบที่แล้วเลยเออจังหวะประมาณนี้ โอ้ โอ้ย เว้ยเลยหกปุ่มยังไงมันก็ไม่คล่องอ้า โอเค โอ้ ใจเย็น โอ้โห ใจเย็นเย็น โอ้ย โอ้ยจะตาย ยังไม่จบอีกเลย เอาเดียวอุ้ยเกือบเวเลย ลืมกดเกือบตาย โอ้ยกูเนาะ เออ โหมันจะไป อืม มันขนาดนี้เลยเหรอวะ เอ้ยใครจะเล่นได้ ใจเย็น เออ เพลงมันยาวเกินไหม <laughs> จบได้แล้ว นี่แค่เพลงสองนะย้ำอีกทีโอ้ยโอ้ยกูโอ้ยโอ้ยกูโอ้ยโอ้ยกูโอ้ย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  โอ้ยจะตาย โอเค เพลงสามเป็นไงหกปุ่มที่เร็วกว่าเดิมเหรอบีปูบาบ <laughs> บีปูกบาปาปูบ บีบาบาบา โอ้ยมันเหมือนกับค่อนข้างจะเสียไปยากนะนายเนี่ยฉันก็แค่แบบอู้ ทำไมวะ <laughs> อู้ เฮ้ย พลิกด่าแม่ง โอ้โหมึงจะเร็วขึ้นอีกเหรอ โอ้ โอ้โห ใจเย็นๆ ตายกูตาย โอ้ยดีเว้ยเด้ยใจเย็น อืมโอ้ดูแม่งโคตรสวย โอ้ Come on โอ้ย แม่งเอ้ยโคตรรัวเลย อืมอืมแต่ผมชอบจังหวะแบบนี้มากที่สุดนะตั้งแต่รอบที่แล้วแหละ ไอ้จุจุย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 จุยเลยรัวเนี่ยไหม <laughs> เล่นไปก็สะใจดีโอ้ยบักหาเนี่ย พอ ให้คนเล่นหมดเนี่ยห่าเอ้ย โอ้ มันจะไปเล่นได้ยังไงฟะ เรียบร้อย ไงต่อโอ้อ้าวหมานี่ <laughs> สกูบี้ไปอยู่ไหนมาหน่อยอ่ะ โอ้ยฉันก็ไม่รู้ดิ Shaggy นะแมนชั่นเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่น่าดูอ่ะ อืมฉันคิดว่าฉันเห็นปีศาจบางตัวด้วยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าไปเจอที่ไหน เออ อะไรโอ้เอ้ากูกลัวเลยโอ้อ้าวกลัวอะไรวะเฮ้ยเป็นไรสกูบี้ เออปีศาจ Shaggy ปีศาจ เธอเธอมันโหดร้ายมากอ่ะชี้เหรอเธอทำให้ฉันกลัว นายพูดเรื่องอะไรกับแม่สาวคนนี้เนี่ยนะ เธอแบบค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ทำไมโอ้โอ้ ทำไม จี เอฟ หน้าตาอย่างนั้นอุ้ยฆ่ากันเห็นเห็น บีบ โอ้คุณเธอพูดด้วย วิธีนี้ทำให้นายร้องเพลงอย่างเอาจริงได้แล้วใช่ไหม เออ ไปฆ่าเขาทำไมแฟนตูโอ้ โกรธเลยผมนะ ยกโทษให้ไม่ได้ Shaggy บอกตัวนี้โคคูตอนฟรีเซอร์ระเบิดคุริลินเลย <laughs> ยูโรซาดา กลายเป็นซุปเปอร์ไซยาอัตตาเห็นแกได้ Shaggy ร่างสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไงต่อโอ้ ยิ่งกว่าอัตไตก็ได้ผมนะออร่าสีแดง <laughs> ร่างไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคโอ้ อ๋อมาต่อเนี่ยผมนะมีแคนนอนเกซี่แคนนอนต่อละกัน God Eater โหชื่อเพลง God Eater แหละ ผู้รับประทานพระเจ้าเลยทีเดียว มันอย่างนั้นเลยเหรอใจเย็นนะ Shaggy แฟนตูทำตูไม่เกี่ยว <laughs> อุ้ยดีดนิ้ว ทานอนเลยเองโอ้โห ทานอนจริงด้วยดีดโดยไม่ต้องพึ่งลูกแก้วโอ้อะอะไรอะไรนี่นี่อะไรนี่อะไรฮะฮะฮะวัด เก้าปุ่ม แล้วก็มี spacebar ด้วย What the fuck เก้าปุ่มเลยเหรอ ขอลองดูอีกทีเมื่อกี้มีปุ่มอะไรมั่ง วางมือยังไม่ถูกเลยแฮน มีปุ่มอะไรมั่งนะ A S D F แล้วก็ H J K L เหรอ อ๋อ ก็ว่าทำไมกดไม่ได้ ต้องเอามือมาวางนี่ โห แล้วกูชินไหมเนี่ย <laughs> คือต้องแบบว่าเอามือมาวางตรงนี้เลยผมนะ ปกติมือจะวางโหดูแม่งลอยไปลอยมาโห เทพเจ้า Shaggy ถือกำเนิดโอ้ย แล้วก็อย่าลืม spacebar ด้วย โอ้ยกูตาย บ้าเดี๋ยวหกนิ้วยังไม่ได้ไว้เก้านิ้วนี่เก้านิ้วผมนะ เออสี่นิ้วแล้วก็ spacebar นิ้วโป้ง ใช้แม่งแทบทุกนิ้ว <laughs> เกมอะไรมันให้คนเล่นด้วยเนี่ย เออ โอ้บอย มึงบ้าไปแล้วโอ้ โอ้ยกูตาย ไม่ชินน่ะปกติมือผมแยกตลอดเลยรอบนี้ต้องมานั่งกดใกล้ๆแล้วกูไม่ชินเลย โอ้ยทำไมต้องทำขนาดนั้น นี่คือร่างสุดยอดของ Shaggy ผมนะ สุดยอดปะวะ หรือว่าใช้แค่เสี้ยวอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ยกูงงปุ่มห่าเอ้ย โอ้ยตาย จะไปรู้ได้ยังไงวะ โอ้ยเก๋อ เล่นยังไงอ่ะ ไม่ไหวมั้ง เก้าปุ่ม โอ้ ใจชินปุ่มยังไม่ได้เลย โอ้ยกูตาย มาที่เผลออ่ะอืม โอ้โห อัตตาเห็นแกได้ Shaggy ผมนะกูตายฮะเอ้ <laughs> จะเล่นยังไงวะถามจริงเหอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง โอ้ยตาย จะตายแล้วเอาชอบมาทีเผลอว่ะเฮ้ยเหมือนมันจะหยุดแต่แม่งก็มาต่อผมก็เผลอตรงนี้ตลอดเวลาเลย แม่งดูเผลอตรงนั้นนี่แยะ <laughs> คือมันสโลว์มันเหมือนมันยังไม่มาแล้วมันก็มาดื้อๆตั้งตัวไม่ทันโว้ย ต้องไปเผลอจังหวะนั้นแหละ โอ้ยมันอะไรวะเนี่ยมันเกินไปเนี่ยเอาจริง เข้าใจว่ามันพิเศษผมนะเก้าตัวแต่ว่าไม่ทำให้คนเล่น <laughs> คนเขาเล่นกันแค่สี่ตัวก็พอแล้วมันตั้งแต่หกตัวแล้วนะนี่มันมาเพิ่มอีกไง แต่เชื่อไหมในเอาเผลออีกแล้วเนี่ยแม่งชอบพัก ตุ๊กก็ชอบเผลอโอ้ยเนาะตุ๊กก็เผลอตลอดเวลา คือแบบอยู่ๆมันมันหยุดทำไมวะหยุดแล้วก็เออ โอ้ เพิ่มเลือดหน่อย เว้ยเลย โอ้ยลืมยับอายมึงจังหวะนี้แม่งตลอดเลยไอ้เฮ้ยมาทีเผลอตลอด โอ้ยแม่งไอ้จังหวะเวยนั่นแม่งโอ้ย อุ้ยเกือบตายหาย ยังไม่จบอีกเหรอวะ จบนะ พอเลิก โอ้ย เหนื่อยเชี่ย เออ
โอ้ คนมันจะเล่นยังไง Amazing
อ้าว
ฉันไม่น่าให้กลัวใช่ไหม
บีไรนั่นกลับมาได้ยังไง
ฉันน่ะไม่จำเป็นต้องดีดนิ้วด้วยซ้ำเพื่อทำให้ทุกคนที่ตายในโลกนี้กลับมามีชีวิตได้
ยิ่งกว่าทานอสอีกเนี่ย อืม ถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าหมานายถ้าเกิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนั้น อ้าว
ยังไงก็แล้วแต่นะที่บอกตามตรงสกูปี้เขาหานายอยู่ เรามาที่จักรวาลนายก็เพราะว่าได้ยินว่ามีคนหนุ่มที่แบบเป็นอมตะอยู่ด้วย แล้วนายก็ล้มฉันได้ในการลองครั้งแรก
ครั้งแรกกับผีเลย <laughs> ตายไปตั้งเยอะ
เท่าที่ฉันเห็นนะนะ
<laughs>
อืมฉันคิดว่านายอาจจะมี พลังในการ reset ability หรืออะไรก็ตามอืมแต่ว่าฉันก็ดีแล้วที่ฉันไม่ได้ใช้พลังเต็มๆกับนาย
บีบี
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ บีท
บี
นะต้องไปละมีเรื่องต้องทำ
โอ้โห วาร์ปข้ามจักรวาล ชุบคนตาย ใช้พลัง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ มันตัวอะไรวะ Shaggy <laughs> ตัวละครที่เก่งที่สุดในจักรวาลในทุกๆเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ฉันได้ยินมาว่านะเขารวบรวมคนแกร่กล้าไปทั่วในทัวร์นาเมนต์ในจักรวาลใกล้ๆนี่
ฮะดราก้อนบอลนะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไซตามะไปแล้วก็ฉันก็พลาดไม่ได้
เอ็งเก่งกว่าไซตามะเยอะ พูดตามตรง
ถ้างั้นก็บ๊ายบายไว้เจอกันนะ อืมถ้าครั้งต่อไปเธอยังตัดสกูบี้เป็นครึ่งหนึ่งฉันจะไม่แกล้งทำเป็นว่าการร้องเพลงเป็นทางเลือกเดียวหรอกนะ จะโดนอย่างอื่นเข้าใจไหม
โอเค เออ Friday Night Funkin' Shaggy ขอบคุณที่เล่น mod นี้ เออ จบแล้วจบเลยใช่ไหมมีแค่สอง week นะ ไม่มีต่อนะ อย่ามีต่อเลยเดี๋ยวมันจะมีสิบสองปุ่มหรือไม่ไม่ก็เอาทุกปุ่มในคีย์บอร์ดใจเย็นแค่นี้ก็พอแล้ว thank you มากๆผมนะ โอเค นั่นคือการลองเล่น mod Shaggy อัปเดตใหม่ที่ไม่น่าจะเอาไว้ให้คนธรรมดาเขาเล่นกันว้าภาพแม่งหันหลังด้วยยังรอ หรือว่าโงกุลไตแกได้ <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็ไม่เป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะยังผมเล่น mod อะไรอีกก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ล่างได้ผมนะ ผมตายหลายรอบมากกว่าจะผ่าน โคตรแย่ <laughs> สวัสดีก่อนไปก่อน goodbye หมอย good night เพียง